สวัสดีครับวันนี้ผมอึ่งซอยสองซอยสยองกลุ่มสวยมาเห่าบุ๊กนะครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่วัดโพแก้วครับดูบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆเรามาดูกันครับ โอ้แม่เจ้ามันใหญ่มากแบบนี้ก็มีด้วยเหรออยู่ในป่าเนี่ยมันเป็นเจดีย์ครับผม เพื่อนๆครับผมจะพาไปกราบพระพร้อมๆกันครับ บรรยากาศสุดยอดครับร่มรื่นเข้ามาแล้วรู้สึกได้เลยว่าใจเย็นๆจริงครับ สังเกตได้ว่าครับเข้ามาเย็นมากเลยแบบ มันเย็นจริงๆครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปมาดูกันว่ามุมจะออกมาเป็นยังไงครับไปชมกันครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับใกล้ๆบ้านผมนะครับวัดเกาะแก้วสถาวรครับเราจะพามาถ่ายรูปแบบสวยๆมาดูว่ามีมุมไหนบ้างนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายนะครับก็เป็นกล้อง GoPro ครับเชื่อมต่อกับแอปครับนี่ครับในมือผมครับมาดูกันว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงครับไปชมกันครับ ครับนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มาถ่ายภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวัดอื่นๆกันครับตามผมมา นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับชื่อวัดว่าวัดหัวซาธรรมิการามครับเป็นวัดสุดท้ายที่เราจะเข้ามาในวันนี้นะครับหลายๆคนใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปนะครับก็จริงๆแล้วแค่เข้าใจหลักการการตั้งกล้องนี่มันจะได้มุมแบบสวยๆเลยเพื่อนๆดูนะครับที่อยู่หน้าจอนะครับมันจะเป็นเส้นจุดตัดนะครับเก้าช่องเราไปสามารถตั้งค่าที่โทรศัพท์ได้ครับเพียงเอาจุดตัดมาไว้ตามตำแหน่งอย่างในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะได้ภาพออกมาสวยงามครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ
อึ่งแสบแดนสยาม
ก็เทปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ